สวัสดีจ้า มาเจอกันเรียบร้อยนะจ๊ะกับป้าโบเอสโคล่าจ้ะ ใครที่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกันด้วยจ้ะ ที่สำคัญนะจ๊ะวันนี้ป้าบอกเลย ใครบอกว่าเกมนี้ที่ดูแล้วติดอันดับเกลือ เออ บอกว่าเล่นแล้วเกลือ เราจะมาลองกันว่าเกลือจริงไหมนะจ๊ะ แล้วก็หลายคนนะอาจจะเห็นคลิปป้าแล้วก็บอกว่าป้าน่ะตังเยอะป้าเล่นก็คือลงทุนเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้ป้าจะให้ดูเลยว่าทุนน้อยป้าก็จะมาเทจ้ะ มาดูกันว่าป้าจะกอบโกยจะได้เงินกับเกมที่เขาว่าเกลือหรือไม่ bet แบบ max ไปเลยแล้วก็ auto spin ไปแบบสิบรอบเริ่ม ก็คือเห็นไหมทุนป้าเนี่ยมีอยู่แค่ ห้าพัน เธอ คือป้าไม่ได้มีตังค์เยอะแล้วตอนนี้ ป้าก็คือเข้าสู่ภาวะจนเหมือนกัน เออ มาลองดูว่าจนจนไปแล้วหมุนแล้วมันจะได้ยังไงอะไรบ้าง เออ อ่ะนี่ไงอุ้ย scatter เขาก็โผล่มาให้เราเห็นนะจ๊ะ เออ แต่น้องก็หมุนมา ไหนใครว่ายากยังไง เออ มันยากจริงหรือเปล่า อ่ะ ไหนลองดู เอาก็มีอยู่ ตุ้ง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 คิวมาจ้า หมุนหมุนหมุนตุ้งตุ้งตุ้ง คือเกมนี้เอาจริงๆเขาไหลต่อนะ เนี่ยเขาก็มาตุ้งตังตุ้งตังไหลต่อ เออ แล้วป้าบอกเลยว่าป้าขอจัดเต็มแบบ max bet ไปเลย อยากรู้เหมือนกัน เฮ้ย เอาไม่แย่ เห็นไหมว่าก็ยังได้อยู่ ป้าขอต่ออีกหน่อย ไหนๆวันนี้เราก็มาเล่นกับ เรียกว่าลงทุนลงทุนกันแบบอ้อมแอมแล้วก็ขอขอเล่นนานหน่อยอ่ะลงทุนน้อยแต่ขอเล่นนาน เพราะว่าเราอยากรู้ว่าเกมที่เขาว่าเกลือนั้นเกลือจริงหรือเปล่า หรือจะเกลือจริงอย่างที่เขาว่า ไหนลองดูก่อนไหนลองดูก่อน เฮ้ยมันไหลต่ออยู่นั่นน่านั่นน่าไหนมาไหม scatter แล้ว และ scatter มา อืมตุ้งเก่ง ตุ้งว่ามี scatter เก่ง เอาคิวได้อยู่ เออ และหมุนแนะมันแอบเกลือด้วย auto spin เนี่ยแหละ แม่ป้าบอกเลยว่าไม่ป้าขอลองมือตัวเองสิ เอานี่ไง เฮ้ยพอลองปุ๊บเจอ scatter มาแล้วสามอ่ะ เอาสิ มันต้องเจอฝีมือป้า แม่ป้าโบเขาบอกเลย scatter มาแล้วสิจ้า โอ้ย ป้าเนี่ยเหนียวมืออยู่นานแล้วว่าอยากจะหมุนเอง เราต้องมาหมุนเองว่าเราจะได้ขนาดไหน และมา free spin แปดมาเลย เออโอ้โห free spin นี่เริ่มต้นเขาก็คูณสามแล้วนะจ๊ะ มาสิจ๊ะ เออเรียงดี เรียงดี นี่ไง โอ้โห win มาแล้ว เออ โอ้โหมาเรื่อยเปื่อย มาเรื่อยๆเปื่อยๆเลย ยังไงต่ออ่ะเจ็ดพันเก้ามาจ้า คือบอกเลยนะจ๊ะว่าใครที่เล่นเกมนี้แล้วเนี่ย เกลือเนี่ย ถ้าเราท้อไวเนี่ยมันก็จะไปเนี่ยหมุนไปเรื่อยเปื่อยอะคูณสิบสองคือเยอะแยะมากมาย อู้มาแล้ว big win เรามาแล้ว big win มาแล้ว เริ่มต้นเมื่อกี้เนี่ยป้าเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเกมเลยเนาะก็คือ ห้าพัน แล้วป้าปล่อย free spin ไปแบบสองรอบแล้วไง ป้าก็คือ bet หนักนิดนึงเพราะสไตล์ป้าคือชอบ bet หนักแต่ป้าบอกเลยจ้ะว่าโอ้โหห้ามท้อเล่นเกมนี้คือป้าลองหมุนมือป้าครั้งเดียวสิ่งที่ได้มาตรงนี้คือความพึงพอใจแบบดีที่สุดเงินในถุงในถังป้าดูคูณสามมาแล้วเออโอ้โหและ big win ต่อ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ big win มาให้ป้าถึงหมื่นได้อีกหมื่นเอ้า โอ้โหแต่ละรอบ ไม่น้อยเลยไม่น้อยเลยมาจ้ะอีกหนึ่งรอบจ้ะ ไปจ้ะ free spin ของเรามาแล้วเออหุยคูณสองเต็มไปหมดเอาคูณหกคูณสิบสองคูณยี่สิบสี่ อ่ะ ป้าบอกเลย เชื่อป้าโบแล้วจะรวยตามป้าโบจ้ะ นี่จ้ะ big win มา โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว และ super mega win สามหมื่น เออเอาสิมาเลย total win ป้ารอดูสิ่งนี้เจ็ดหมื่นอันนี้เราเริ่มต้นจาก ห้าพัน นะจ๊ะใครที่อยากรวยตามป้านะจ๊ะก็อย่าลืมติดตามป้าโบเอสโคล่าไว้เลยจ้ะกดไลค์กด subscribe ติดตามกันไว้นะจ๊ะเพราะว่าเราบอกเลยว่าเกมนี้คือไม่เกลือป้าบอกเลยว่าป้าเล่นได้และพารวยจ้า